ครับ สวัสดีครับ ตามทางเกษตรครับ เจ้าสวนทุเรียนครับพี่น้อง มาเบิ่งโรคประจำสวนทุเรียนครับ อาสิบ่มีก็มีครับ สวนยางก็มี ไฟทอปเทอร่าเนาะครับเนาะ ทุเรียนกับไฟทอปเทอร่าคือกันครับ เป็นหนักครับต้นนี้ เปลือกแตกเปลือกเน่าครับพี่น้อง ถือว่าหนักครับต้น เป็นหลาย ทีแรกนึกว่าเปลือกแตกธรรมดาล่ะครับ เปลือกแตกขยายว่าทีแรกบ่ได้สังเกต มันละเน่าครับ เปลือกมันเน่ายุ่ยไปเลย ลอกออกครับ แต่มันข้างในมันสมานแผลออกมาแล้วครับตอนนี้ ข้างในมันยังสมานแผลออกมาสิหุ้มใหม่เรื่อยๆนะครับ อาจจะใส่น้ำหมักครับ เดี๋ยวมันสิเอาน้ำหมักมาราดเลย น้ำหมัก EM สูตรครูสะเอ็มนะครับ สูตรเหล้าขาวนะครับ เดี๋ยวผมแกะเปลือกออก มันเบิด มันโหดเลยครับมันบ่ต้องสม เป็นหนักแฮง เปื่อยเน่าดำเบิดแล้วครับ แต่พอมันบ่ใหญ่บ่ไปบ่มาเนาะครับเนาะ แต่งออกบ่ไปบ่มาครับต้น สูงท่วมหัวอยู่มันหัก บ่ไปบ่มา ต้นนั่ง ใบก็บ่แตกปานใดครับเหลืองๆออกเหลืองๆอาการนี่แหละ เดี๋ยวจะลองเอาน้ำหมัก EM สูตรครูสะเอ็มครับ สูตรเหล้าขาว มาหดเลยครับต้นนี้ ต้นอื่นก็สิผสมน้ำสีเอาครับ แนมเบิ่งมันสิเป็นหลายต้นอยู่นะ คิดว่า เห็นเปลือกมันแตกๆไหม ผมสิเอามาสีดลงโคนลงอันเงามันเลยครับ ต้นนี้ก็กิ่ง แล้วตัวนี้ผสมเป็นบ่หนักครับ มันจะมีเชื้อราดำๆอยู่ ผสมน้ำ 1 ต่อ 20 พ่นก็ได้ครับผม ก็เป็นหนักๆก็สิราดเลยครับ มีต้นเดียวนี่ครับ ลองเอามาราดเบิ่ง มันสิแก้ได้บ่ ให้เบิ่งน้ำหมักครับ ครับผม เอาน้ำหมักไปหดทุเรียนครับ น้ำหมัก EM สูตรเหล้าขาวนะครับพี่น้อง ตัวนี้สิหดเพียวๆนะครับ ตัวใดมันเป็นแห้ง เหลือผมก็ ผสมน้ำฉีด อาจสิใส่2 ลิตรต่อ น้ำ20 ลิตรครับ ตัวนี้ใส่เพียวๆไปรดเลยครับ ครับ จากนั้นเราก็จะลดครับพี่น้อง ลดราด โคนน้ำเงามันแหละครับ ต้นมันใหญ่ต้น น้ำลำต้นมัน รอบๆโคนมัน โอ้เป็นนักครับต้น เปลือกนี่เปื่อยเบิดเลย สดไปเลย มาฉีดซ้ำอีกครับ ลองหดอาทิตย์ละเทื่อเบิ่งกัน จะฟื้น ถ้าฟื้นใบมันก็สิเขียวขึ้นนะครับ ใบเขียวขึ้นเปลือกก็สิเป็นสีชมพูขึ้นน่ะ ตอนนี้เปลือกดำแบบ มีแต่เชื้อราคือว่าล่ะครับ ไฟทอปธอร่าครับ สิได้เอาไว้หรือสิได้ขุดถิ่ม รอชมมั้งครับพี่น้อง หลังจาก หดไปแล้วมันสิเป็นแนวใด อาการมัน ขอบคุณที่รับชมครับผม